เรียกว่าอะไรเนี่ยฮะ
พี่ไม่เป็นไร อะไร เตียงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เรียกว่าอะไรเนี่ยฮะ
พี่ไม่เป็นไร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อยู่กับผมอิมอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะอิมมีคลิปคลิปหนึ่งที่ อยากทำเป็น EP 2 มากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ขอมาเยอะมากๆเลยนะ คลิปแกล้งยั่วแฟนนั่นเองค่ะ ทุกคนอาจจะเคยดูไปแล้วนะคะ วันนี้นะอิมจะมาทำ EP 2 นะคะ บอกเลยว่าคลิปที่แล้วนี่พี่ทีมนี้รู้สึกว่าจะคิดจริงมากเลยนะ ทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากกลับไปดูนะคะ เป็นชื่อทีมคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะว่าเป็นคลิปอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ทีมอยู่ข้างล่างนะคะแล้วอิมอาจจะตั้งกล้องนะคะ แบบอาจจะแกล้งยั่วพี่ทีมในห้องนอนเลยทุกคนอาจจะแบบคลิปอิมว่าเสี่ยงอยู่นะ <laughs> ติดเหลืองปะวะ ก็กลัวอยู่นะทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งกล้องก่อนนะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอิมจะโทรหาพี่ทีมนะคะให้ขึ้นมานะ ที่รักเขาปวดท้องอ่ะ
เอาเป็นไรอ่ะเดี๋ยวพี่นั่งไป
ไม่รู้
พี่ยอมลงมากินข้าวเนี่ยเป็นไงมาเดี๋ยวพี่หายาขึ้นไปให้
โอเค
มันอะไรยาอยู่อ่ะ เองพี่หายาไม่เจออ่ะ เป็นหนักไหมอ่ะ ไม่ให้พี่ยากล่องยาไว้ไหนวะพี่หายาแก้ปวดท้องไม่เจอ
ไม่รู้
แล้วเป็นไรอ่ะไหนขอดูดิไปกินแล้วไม่กินข้าวก็ของมันเลยปวดอ่ะมันอาการเป็นไงฮะ
ปวดขี้
ดีๆเลยเอาดีๆเป็นไร
ไม่ได้เป็นไร เขาอยากให้เจเข้ามาเฉย
เองใส่ชุดแล้วของเธอ ใส่ชุดอะไร ออกมาแล้วเลยจะปุ๊บจะปุ๊บจะปั๊บเลยกันเลย
เขาสวย
ที่รัก
เขาสวยใช่ไหม เจหยุด
อะไรอ่ะ
ทำอะไรเนี่ยไปนอนเล่นกัน
เอา เตงใส่มาขนาดนี้ไม่อยู่เฉยบ้าหรือเปล่า ไม่ได้อยู่นะ
ฮะ ทำอะไร
นวด
มันให้
อะไรพี่ไม่ได้ต้องการอะไรหรอก
ใช่เหรอ ไม่ต้องการนะ
แต่เตต้องการพี่ก็พร้อมสนอง
บอกว่าหิวน้ำต้องการน้ำไปเอาน้ำให้หน่อย
โอ๊ย เป็น
เร็วไปเอาน้ำเร็ว
เอาน้ำแล้วอะไรอ่ะ มีน้ำอื่นให้กินเลย
น้ำหนึ่งไปเอาไหมไปเอาไหม
เอาน้ำอะไร เอาแล้วได้อะไรอ่ะเอาแล้วได้อะไรน้ำไหนอ่ะน้ำนี้เหรอ
น้ำเปล่าเออได้น้ำไหนน้ำนั่นแหละน้ำนั่นแหละเพียงน้ำอยู่เพียง
น้ำอะไรเนี่ย
โคกมันละลายแล้ว
ไม่ใช่มาในเตงน้ำตาที่มาเลยอ่ะ
อย่าอะไร
ไม่มีอะไร
บอกอะไรพี่ทีม ถ่ายรูปดีกว่า อะไร เป็นไร
เอากินน้ำเลยติ อยากสดน้ำ แบบวันโดนหลักใครนะ
เอานี่ เอ้ยเห็นไหม
ตีว่าน้ำหกหมดเลยอ่ะน้ำหกหมด
น้ำเลอะหมดเลยเนี่ย
ไม่มีทิชชู่ เอาทิชชู่มาเช็ดเป็นตีดิ
โอ้ยเขาถ่ายรูปอยู่
อ๋อ
เมื่อกี้ทำอะไรคะเมื่อกี้เช็ดอะไร
อะไรพี่ก็เช็ดเสื้อไงเสื้อเปียก น้ำติดคอ
น้ำบ้าเลยติดคอ
หอมนวด
พี่นี่เป็นอะไร
อะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่นวดให้นะเตียง
นวดเลยนะคะนวดดีๆนะจะถ่ายรูปโอ้ยเจ็บ
เตียง ถ่ายไปสิจ้า เจ็บละ ต้องเปิดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวมาซุกทำไมเนี่ย
เอาก็ดีไงก็เอ้า อะไรเตียง
เตรียมอะไรเนี่ยฮะ
พี่ไม่เป็นไร ตีเป็นบ้าเลยมาใส่ชุดนี้ไม่ถามจริงฮะทำคลิปแกล้งพี่ป่ะเนี่ย ฮะไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้แกล้งฮะ
แกล้งอะไร
วิถ้าไม่ได้แกล้งก็เสียป่าเลย อุ้ยเตง โอ้ยจะละลายยอมยอมยอมนิ่งๆเลยโอ้ยอะไรของ
ร้อนมากใช่ไหมร้อนมากใช่ไหม
บอลอะไรอะไรของตีกอะก็พี่ยอมทุกอย่างแล้วจะอะไรอีกอะไร อุ้ยชอบพายากอ่ะที่รัก อย่าทำพี่อะไรโอ้ย อะไร ตีเป็นบ้าอะไรเนี่ย
พิมพ์อะไรเนี่ย
เอา
ก็จะถ่ายรูป
ตีเป็นบ้าเลยเนี่ยหัวร้อนอะไรอ่ะตี ตีเป็นอะไรเนี่ยแปลก
ฉันสายตาพี่ทีม มองอะไร
ๆมองอิ่มไง หน้าใหญ่อยู่นะ
อะไรนะ
หน้าใหญ่เอ้ยอะไรอะเตงพี่หมายถึงหน้าแก้มเตงใหญ่
สาบาน
สาบานครับ
น่ะ ดูขนาดเนี้ย
อะไรอะเตงโอ้โหเตงไม่สนใจเขาเลยอ่ะ ทั้งงอทั้งอะไรแล้วต้องการอะไรพี่ให้หมดเลย
ถ่ายรูปให้เขาหน่อย
มือสั่น จะ
เตมันเอียง
ห่วย
เตมือสั่นทำไม มือสั่นทำไม
สั่นเลย
เตมันเอียง
เดี๋ยว เตะโกดทีเตะโกดดิ
มันต้อง เตมันต้องกดดีมันเอียงอย่างเงี้ย
โอ้ยจะทำยังไงล่ะมือมันสั่น เดี๋ยว
เอามาเนี่ยเขาไอ้นี่เขาไม่อยากกด เองอ่ะเอาจับเวลาแล้วกัน3
อืม
วิเตงต้องนิ่งๆนะมือนิ่งๆนะ
อืม โอ้ยสั่น
บอกว่านิ่งๆ
โอ้โหนะตีพี่ทำไมอ่ะ
ห่วย เห็นไหมมันเบลออะไรเนี่ย
บ้าด้วยเนี่ยเออเบอร์ไม่เป็นไรแล้วก็ชัดอยู่
อะไรชัด
หน้าชัด
มันไม่ชัดรูปเมื่อกี้มันเบลอ
เตจะเลิกถ่ายได้ยังเนี่ยพี่ไม่ไหวละพี่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะไร
มือไม่สั่น
เต็มอะไร
น่ารักอ่ะโอ้
มัน
อะไรอ่ะเต็งโอ้ยเอาไว้กดดีๆก็ได้โอ้กระหายใจก่อน
เต็มว่ามือนิ่งๆดี มือมันนิ่งตรงไหนเต็งเต็งเป็นไรเนี่ยฮะ
โอ้ตีพี่แพ้ที่รัก
แพ้อะไร
ตีเป็นบ้าอะไรเนี่ยพี่ถามจริงหัวตีไม่ใส่แบบนี้ละ แต่เที่ยวกันปะ
เที่ยวไหน
เราแพ้
ฮะ
เดี๋ยวแบบอัพดออะไรกัน
เอาดอกบ้าเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย เอาไปเที่ยวไปสัก
ไม่จะถ่ายรูปไปเลย อะไรจะทำอะไร
อะไรอ่ะก็กอดเฉยๆ
กดบ้าอะไรล่ะ ทำไมอะ เต็มอะไรอะ
เตอย่าอ้อนพี่พี่ไม่ไหวแล้วที่รัก
เอ งเองค่ะ
พี่ทีม พี่ทีมอื่น
เตงอยู่เฉย เดี๋ยว
อะไร เดี๋ยวอะไร
เต็มอะไร
เต
เต็มอะไรเต็มจะทำอะไร
ถ้าเป็นจะยั่วพี่ขนาดนี้
เขาถ่ายคลิป
ก็เป็นเบียร์พี่อะ
เขาถ่ายคลิป
กินอะไร
เขาถ่ายคลิปแก
พูดจริง
เขาถ่ายคลิปแก
ทำไมเต้ทำแบบนี้อ่ะโอ้โหติงก็อยู่ไหน
อยู่นู่น
ฮะ
อยู่นู่น
มั่วแล้วเอาดีๆถ่ายไว้เนี่ย
นั่นไงนั่นมันบังอยู่เอ้ยมันบังอยู่
แต่อย่ามาหลอกพี่ ยายจ๋ามาโมพี่เต็งไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
เขาถ่าย อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ไหน ติงเราไปทำแบบนี้
ขอคำก่อน
เราไปทำแบบนี้ หมออะไร สะใจใช่ไหมเห็นพี่เป็นอย่างนี้ถามจริงสักเปียบ
เดี๋ยวป้าเธอเลยอ่ะ
ติงเราไปทำแบบนี้โอ้ติงอย่ามันร้อนเล่นพี่อย่างนี้ดิ
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอสัก 3,000 ไลค์นะคะถ้าเกิดว่าถึง10,000 ไลค์จะทำคลิปแกล้งพี่ทีมอีกอยากให้ทำไหมถ้าเกิดอยากให้ทำ
เดี๋ยวเปิดศึกกับพี่ก่อนนะพี่บอกเลย
ทำไม
โอ้ยโอ้
ทำไม
ตกใจต
โอเคิ
งเกินไปนะ
แกมาแล้วมาแล้ว